ไข้เลือดออกเป็นแล้วอาจถึงตายได้ ที่น่ากลัวคือโรคนี้ไม่มียารักษานะครับทำได้แค่รักษาตามอาการเท่านั้น ประเทศไทยมีผู้ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกสูงเป็นอันดับ 6 ของโลก ในปี 2562 ไทยมีผู้ป่วยสูงถึง 128,964 ราย เสียชีวิต 133 ราย ยุงลายเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก โรคปวดข้อยุงลายหรือไข้ชิคุนกุนยา และโรคติดเชื้อไวรัสซิกา ตัวมีสีดำ มีลายสีขาวที่ขา ลำตัว และท้อง เป็นยุงขนาดกลาง ลำตัวยาว 4-6 มิลลิเมตร ชอบอยู่ตามมุมมืดของบ้าน มักจะออกมากัดและดูดเลือดคนในเวลากลางวัน ไข้เลือดออกเกิดจากยุงลายตัวเมีย ไปกัดคนที่มีเชื้อไวรัสชื่อเดงกี แล้วเมื่อยุงตัวนี้ไปกัดใคร คนนั้นก็จะติดเชื้อไปด้วย แต่ถ้าเราตบยุงที่มีเชื้อไวรัส เราจะไม่ติดเชื้อนะครับ ไข้เลือดออกเป็นได้ทุกช่วงอายุ แต่ที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากที่สุดคือตั้งแต่อายุ 35 ปีขึ้นไป ยิ่งถ้าป่วยเป็นโรคอื่นอยู่แล้ว และเป็นโรคนี้ซ้ำเข้าไปอีก ยิ่งน่ากลัว อาการของผู้ป่วยจะมีไข้สูง แต่ไม่ไอ ไม่มีน้ำมูก กินยาลดไข้แล้วพอยาหมดฤทธิ์ ไข้ก็จะกลับสูงขึ้นไปอีก ถ้าไม่รีบไปหาหมอ อาจจะถึงกับช็อกและเสียชีวิตได้ เพราะอาจมีน้ำเลือดออกมาในช่องท้อง ทำให้ระบบอวัยวะภายในล้มเหลว บางคนอาจมีเลือดออกในทางเดินอาหาร จนถึงกับอาเจียนหรือถ่ายเป็นเลือดได้ ยิ่งถ้าเกิดร่วมกับภาวะช็อก ผู้ป่วยจะเสียชีวิตเร็วมาก ที่น่ากลัวคือโรคนี้ไม่มียารักษานะครับ ทำได้แค่รักษาตามอาการเท่านั้น และถึงแม้จะมีการคิดค้นวัคซีนไข้เลือดออกได้แล้ว แต่ประสิทธิภาพก็ยังไม่ดีพอ ป้องกันได้เพียง 65% แปลว่าผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนก็ยังมีโอกาสจะติดเชื้อได้ นอกจากนั้นเด็กอายุต่ำกว่า 9 ขวบ ผู้ที่มีอายุมากกว่า 45 ปี และผู้ที่ไม่เคยติดเชื้อไข้เลือดออกมาก่อน ไม่ควรฉีดวัคซีน เพราะหากป่วยอาการจะรุนแรงมากขึ้น ช่วงที่ไข้เลือดออกระบาดหนักที่สุดคือช่วงฤดูฝน เพราะเมื่อฝนตกก็จะมีน้ำขัง ยุงลายก็จะไปวางไข่ ไข่หนึ่งฟองเท่ากับยุงหนึ่งตัว ไข่ทั้งหมดที่ฟักออกมาครึ่งหนึ่งจะเป็นตัวเมีย ตัวเมียหนึ่งตัวตลอดชีวิตจะออกไข่ได้อีก 500 ฟอง นั่นแปลว่าถ้าบ้านคุณมียุงลายอยู่ 100 ตัว อีกไม่กี่วันข้างหน้า คุณจะมีกองทัพยุงลาย 25,000 ตัวอยู่ในบ้านคุณ การป้องกันที่ดีที่สุดคือต้องกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์และลูกน้ำยุง เริ่มจาก 1. เก็บทำลายแหล่งน้ำขังที่ไม่ใช้ทั้งในและนอกบ้าน เช่น จานรองกระถางต้นไม้ ยางรถยนต์เก่า เศษวัสดุที่แตก ไข่ยุงลายจะแห้งติดภาชนะอยู่ได้หลายปี และจะฟักออกมาทันทีเมื่อมีน้ำมาขังใหม่ 2. ปิดฝาโอ่งหรือภาชนะที่ใส่น้ำให้มิดชิด เพื่อป้องกันยุงลายมาวางไข่ 3. หาปลามาเลี้ยงในบ่อน้ำหรือสระบัว เพื่อให้ปลากินลูกน้ำยุง 4. ใส่สารกำจัดลูกน้ำยุงลาย ชื่อเอไซลงในภาชนะเก็บน้ำใช้ เอไซคิดค้นโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกว่าปลอดภัยแน่นอน ใส่ในน้ำใช้ได้ ไม่มีกลิ่นเหม็น และไม่เกิดฝ้าลอยบนผิวน้ำ ออกฤทธิ์ได้นาน 3 เดือน เมื่อลูกน้ำยุงสัมผัสมันก็จะตาย วิธีใช้คือใส่เอไซ 4 ช้อนชาลงในน้ำ 200 ลิตร หรือเท่ากับ 1 โอ่งมังกร แต่ถ้าเป็นภาชนะขนาดเล็ก เช่นจานรองขาตู้ แจกันดอกไม้ คุณใช้แค่ครึ่งช้อนชาก็พอครับ กับดักไข่ยุงลาย หรือกับดักลีโอแทรปจะล่อยุงลายให้เข้ามาวางไข่ในตัวกับดัก ใช้ร่วมกับเอไซวิธีการใช้กับดักคือ เปิดฝา ใส่น้ำลงไป3/4ของกับดัก ใส่เอไซครึ่งช้อนชา แล้วปิดฝา ให้วางกับดักในมุมมืดของห้องนั่งเล่น หรือใต้เก้าอี้ ใต้บันได ที่ชั้นวางรองเท้าข้างประตู หรือใกล้กระถางต้นไม้ แล้วทิ้งไว้ 15 วันหรือ 1 เดือน การใช้กับดักไข่ยุงลายร่วมกับเอไซสามารถลดจำนวนยุงลงได้ 4,200,000 ตัวต่อ 1 ตารางกิโลเมตร ดีกว่าวิธีอื่นที่เคยทำสูงสุดถึง 10 เท่า อย่างไรก็ตามแม้บ้านคุณจะปลอดยุงลายแล้ว แต่เมื่อลูกหลานไปโรงเรียน ก็ยังควรทายากันยุงบริเวณที่โผล่พ้นเสื้อผ้า เพื่อเป็นการป้องกัน กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีนวัตกรรมยาทากันยุง ที่ได้รับรางวัลกพรระดับดีเด่น ชื่อ Repel Moss สามารถป้องกันยุงได้ 5-7 ชั่วโมง และที่ต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นคือ Repel Moss มีสารออกฤทธิ์ที่ได้รับการรับรองว่า สามารถใช้กับเด็กอายุต่ำกว่า 4 ขวบ และหญิงมีครรภ์ได้ การควบคุมโรคไข้เลือดออกให้ได้ผล ทุกคนต้องช่วยกันดูแลบ้านของตัวเองให้ปลอดจากยุงลายอย่างจริงจัง จึงจะสามารถหยุดการระบาดไม่ให้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้อีกต่อไป